ท่านผู้ชมครับโชว์เคสวันนี้นะครับเรามาเยี่ยมนัก GOLF ถึงบ้านเลยครับวันนี้มากันที่บ้านตั้งกมลประเสริฐนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเจ้าของบ้านทั้งสองคนน่ารักมากต้อนรับรายการ TEEOFF วันนี้นะครับก็คือคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ของน้องชุ้งน้องชัยน้องเชอรี่นั่นเองครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณนะครับอุตส่าห์เปิดบ้านต้อนรับรายการ
ยินดีครับยินดีครับ
ยินดีค่ะ
<laughs> วันนี้บ้านสวยมากน่าอยู่เชียว
ขอบคุณค่ะ
ครับ ตอนแรกผมนึกว่าบริเวณนี้ว่างๆอยู่นึกว่าจะมีกรีนซ้อมพัตต์ซะด้วย
อ๋อผมก็คิดว่าอยากจะทำอยู่เหมือนกันแต่ตอนนั้นไปปรึกษากับ คนดูแลสนามธานนท์เนี่ยเขาบอกผมว่า
ครับ
ถ้าคุณทำไปนะเดี๋ยวก็มันจะมีหญ้าแซมหญ้าอะไรขึ้นมาเยอะแยะก็เลย
เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่
ดูแลไม่ได้ทั่วถึง
ใช่
เขาบอกเราต้อง
แต่ บ้านอยู่ริมสนาม GOLF อยู่แล้วก็ไม่เดือดร้อน
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นน้องๆก็ไปซ้อมได้สบายๆใช่ไหมครับหลังนี้อยู่มานานแล้วยังครับ
ครับ
9 ปีแล้วค่ะ ปีนี้ปีที่9แล้ว
ปีที่9 แล้วเพราะฉะนั้นตอนที่น้องเขาเริ่มเล่น
ค่ะ
GOLF กันใหม่ๆเนี่ยตอนนั้นยังไม่ได้อยู่ที่นี่ยังอยู่ที่อื่น
อ๋อไม่ได้อยู่ครับไม่ได้อยู่
ถูกไหมครับแล้วไม่ทราบว่าในครอบครัวนี้ใครมีโอกาสสัมผัสกับ GOLF ก่อนคนแรกครับ
เอาผมครับผม
พี่บุญเริ่มเล่น
ครับ
GOLF คนแรกเลยเริ่มไงครับ
ครับ ผมคือครั้งแรก ผมมีแขกญี่ปุ่นมาแต่ผมไม่ได้ตี GOLF
โอเค
แล้วก็เขามาตี GOLF แล้วก็เลยชวนผมไปออกรอบ
ชวน
แล้วผมก็เลยบอกว่าผมไม่ได้ตี GOLF เขาบอกว่าก็ไปเช่าที่สนามกันละกันมีทั้งรองเท้ามีทั้งอะไร
เช่าทั้งชุด
แล้ว
พวกนี้
เลยค่ะ
ก็ออกรอบเลย
ออกเลย
แล้วก็ออกรอบวันนั้นเลย
เยี่ยมมาก
ไม่เคยซ้อมใด
แล้วก็ตี ผมว่าผมทำงานนี่เกี่ยวกับเรื่องอะไรเนี่ยนะ ไอ้น็อตตัวเล็กๆเนี่ยผมเอามือผมเอาค้อนตีเนี่ยมันยังไม่เคยพลาดเลย
ยังแม่นอยู่
ยังแม่นแล้วทำไมลูก
ครับ
GOLF อยู่เฉยๆผมจะตีไม่ถูก
ถูกต้องเป็นไงครับวันนั้น
ผมก็เลยไปตีวันนั้นก็ตีไม่ถูกดี
ตีไม่ถูกค่ะ แคดดี้ขำกันทั้งกวนเลยค่ะ
แล้วก็กลับมาตั้งแต่วันนั้นผมก็เลย
ลงมือซ้อมเลย
น่าจะ work นะ
แต่จริงๆแล้วเรื่องนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมได้ยินนะ story นี้โดยเฉพาะยิ่งที่เกี่ยวกับคนทำงานร่วมกันกับคนที่เล่น GOLF ชาวญี่ปุ่น
ครับ
บางคนถึงขั้นหิ้วถุงมาจากญี่ปุ่นมาให้เลยเดี๋ยว3 เดือนมาใหม่ออกรอบกันอะไรเงี้ยลูกศิษย์ผมอะไรมีอย่างนี้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็เป็นที่มาที่สัมผัสกับ
ใช่ ค่ะ เขาบ้ามาก
GOLF
ครับ
ใช่ไหมครับตอนนั้นน้องๆ3คน
อ๋อตอนนั้น
ยังเด็กมาก
เกิดไหมครับ
ยังของชัยเขาตอนนั้น
เพิ่ง7 ขวบมั้งคะ
เขาเรียนอยู่ที่เซนต์จอห์นเนี่ยแล้วบังเอิญวันเสาร์ผมจะไปได้ เขาพรุ่งนี้ไม่เรียนหนังสือเขาเลยบอกว่าป้าขอตามไปหน่อย
โอเคโอเค
ผมก็เลยพาเขาไปเขาก็เอาเหล็กของผมมาตีผมก็เลยบอกเขาบอกว่าถ้าอยากตีก็เลิกดีเลิกเลยอย่าเพิ่งตีเพราะถ้าจะตีนี่ต้องเอาโปรเลยเอาโปรมาจับเลย
ทำไมเอาโปรมาจากวงสวิงให้น้อง
เพราะว่าช่วงนั้นมัน ยาผมคิดว่ายาเนี่ย เพราะว่าตอนนั้นมันยาบ้ามันระบาดมากเลย
กลัวลูกติดยาเอามาตี GOLF ก่อนค่ะ
โอเค
ผมว่าให้เขาเล่นกีฬาอะไรก็ได้แต่ว่าเขา ไปสัมผัสถูกแล้วเขาชอบ เราก็เลยโอเคนะ
ณจุดนั้นพี่บุลเลอร์เล่น GOLF มานานขนาดไหนเลย
ก็ ไล่กันเลยเขาเว้นกับผมอาทิตย์เดียวมั้ง
โอเคก็เรา โอ้ เราก็กำลังโรคกำเริบพอดีเลยเหมือนกัน
ใช่
<laughs> กำลังอยาก
ผมก็กำลังอยากตีว่าอยากจะซ้อมไปตีกับเพื่อนหลายคนที่เขา
โอเค
ตี GOLF อยู่ผมก็ไปว่าเขาเยอะเหมือนกันนะว่า
ตีอะไรทำไม
เอา จอบไปขุดดีกว่ามันไม่อย่างนั้นมัน ผมก็ไปว่าเขาหลายคนแล้วพอเวลามันโดนเองแล้วมันเหมือนกับ
<laughs>
กีฬาที่เราเล่นได้อะ
อาการกลืนน้ำลายตัวเองเกิดขึ้นกับหลายคน
อืม
ที่เล่น GOLF ปัจจุบันนี้
ครับ
<laughs> โอเคก็คือสรุปคือก็คนแรกที่สัมผัสกับ GOLF ก็คือคุณพ่อก่อน
ครับ
ถูกไหมครับแล้วก็ลูกๆก็สัมผัสตามมาติดๆกัน
คุณแม่ก่อนค่ะ <laughs> คุณแม่ก่อนแล้วค่อยลูก
นะ คุณแม่ก่อนแล้วค่อยลูกอ๋อแล้วทุกวันนี้พี่หมูก็ยังเล่นอยู่หรือเปล่าครับ
ค่ะ เล่นค่ะ
ยังเล่นอยู่เหมือนกันโอเคก็เลยกลายเป็นครอบครัวนัก GOLF ไปเลยโดยปริยาย
ครับ
ค่ะ
ครับ
โอเคแล้วจนถึงวันนี้เนี่ยแน่นอนครับถ้วยเต็มบ้านเลยเดี๋ยวเราพาทัวร์นะครับว่า ผมคิดว่าอาจจะต้องสร้างห้องเพิ่มเพื่อเก็บถ้วย <laughs> เพราะว่าถ้วยเริ่ม นี่มีคัดทิ้งไปบ้างหรือเปล่าเนี่ย
มีค่ะ
อ๋อมีครับที่หลักสี่
<laughs> ใช่ไหม
ยังอยู่ที่ออฟฟิศอีก
ผมมีประมาณ 60-70 ใบครับ
เนี่ยผมว่าแล้วเจียว
ค่ะ ขนมาไม่หมดไม่ไหว
หน้าบ้านนักกีฬามากเลยนะครับเพราะฉะนั้นน้องๆก็ประสบความสำเร็จมาก เลี้ยงยังไง ส่งเสริมยังไงเขาถึงได้เพราะอันนี้เราคุยกับผู้ปกครองคนอื่นละที่ผมเชื่อว่าทั้งสองท่านเจอผู้ปกครองมาเยอะแล้วก็น่าจะมีผู้ปกครองหลายคนมาขอคุยด้วย ถูกไหมครับ
อ๋อมากเลยค่ะโทรมาปรึกษาว่าเริ่มยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ถูกไหมครับเพราะว่า ลูกเราสองคนเป็นโปรอีกคนหนึ่งก็ได้ทุนการศึกษาไปมหาวิทยาลัยอยู่เนี่ย
ค่ะ
ครับ
ถือว่าประสบความสำเร็จ ทั้ง3คน
ทะลุเป้าเลยค่ะ
สามารถสร้างให้3ชีวิตที่ประสบความสำเร็จมาได้เนี่ยทำยังไงครับเคล็ดลับคืออะไรเอ่ย
คือว่าเลี้ยงยังไงนี่ผมก็ไม่ได้เน้นอะไรมากนักนะเพราะว่าผมคิดว่า อย่างเราอย่างเงี้ย พ่อแม่เราก็ไม่ได้สอนอะไรมากนักเพียงแต่เตือนเตือนบ้างบางครั้งที่มันอะไรไม่ดีพ่อแม่ก็เตือนเราบ้าง ให้เรารู้จัก save ตัวเองบ้าง แล้วดูว่าอะไรบ้างเราก็เตือนเตือนเขาเท่านั้นเองแต่ว่า ก็คงจะอยู่ความใกล้ชิดอะนะ เพราะว่าผมคิดว่าความใกล้ชิดเนี่ย เพราะพวกเพื่อนๆที่มาถามผมว่าทุกวันนี้คิดยังไงให้ลูกเป็นโปรผมก็บอกผมไม่ได้คิดอะไรมาก แต่ผมพูดตรงๆว่าผมขอเตือนอย่างหนึ่งนะใน ว่าคนที่จะเอาลูกมาเล่น GOLF เล่นเป็นอาชีพหรือว่าอะไรเนี่ยนะ คุณก็ต้อง เวลาสำคัญมาก
ต้องมีเวลาใช่ค่ะต้อง
ที่จะให้กับเขา
ต้องให้กับเขามากเลย
ใช่ ทุ่มเทจริงๆต้องทุ่มเท
ผมเชื่อเลยว่ามีเงินอย่างเดียว
จริงๆไม่พอค่ะ
คุณจ้างคนขับรถเดือนหนึ่ง7,500เอาลูกไป drop ลงแล้วก็ตีตีตี
ไม่ได้
ไม่รู้สาเหตุ สมัยก่อนนี่ลูกแข่งเนี่ยผม ต้องไปตั้งแต่วันศุกร์
โอเค
ตอนเป็นเยาวชนเนี่ยเราต้องไปตั้งแต่วันศุกร์คือไปซ้อม
ครับ
วันเสาร์แข่งวันอาทิตย์แข่ง
ครับ
แล้วเราสองคนพ่อลูกนี่ ผมไปนี่ผมไม่ได้หวังอะไรมากว่า ตีให้มันเดินให้มันจบ18หลุมให้ได้ คุณก็เก่งแล้ว
ครับ
นะ
เริ่มแรกนะฮะ
เริ่ม
เริ่มแรกเลย
ครับ
แล้วก็
คือเข้าชมรมของป้าอ้อยเขาเนี่ย
อืม
ที่สำคัญเนี่ยคืออยากจะให้เริ่มด้วยการแบบ ถูกวิธีเลย
ครับ
แล้วพอเขาโตขึ้นมาเราไม่ต้องมานั่งแก้วงไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยอย่างใช้กับชุ้งก็ จะเจอปัญหาเรื่องวงไม่ดีมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็ต้องมานั่งแก้ก่อน
ก็ต้องมาปรับกันอีกหน่อย
ต้องมาปรับอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้ว GOLF ถ้าเริ่มต้นดีๆคือเริ่มให้มี basic วงสวิงที่ถูกต้องมี short game ที่ดี ไปได้สวยแน่นอน
แต่เราก็ ตั้งแต่เขาเริ่มจับไม้ GOLF นี่ก็มีโปรตลอดเลยนะ
ค่ะ
ครับ
ผมยังไม่เว้นโปรเลยนะ
ก็มีโปรมาตลอด
ก็ทุกวันนี้ก็ยังต้องเรียนอยู่ ค่อยๆเขาก็ยังเรียนอยู่แต่ว่าของประวิตรเขาเนี่ยผมเชื่อเลยว่า ความมั่นใจของเขาเกินร้อยอ่ะ
อือฮึ
เขาจะ เราพูดอะไรในทำนองอะไรนี่เขาว่าเขา ในทัวร์นาเมนต์อ่ะที่ผมเดินดูเนี่ย คือเขา อาจจะบางครั้งเนี่ยมั่นใจเกินร้อยเนี่ยมันถึงมีผิดพลาดบ้าง
โอเค
นะแต่ว่าของอนนบนี่ คือวงเขาก็ปรับจนแบบต้องให้เป๊ะๆ
ครับ
เขา
เป็นคน
<laughs> เขา
ต้องให้เป๊ะๆ
ที่เน้นกลไกการสวิงเยอะหน่อย
ละเอียด เขาละเอียดเขาเป็นคนละเอียด
เขาต้องเป๊ะๆแต่ของเชอรี่แม่เขาเป็นคนดูตั้งแต่
ครับผม
ตั้งแต่
แรกเลยผู้หญิงเนี่ย
ใช้กับชุ้ง turn pro ตอนหลังก็เลยต้อง แยกเพราะเดินกันคนละสายสมัยก่อนเป็นเยาวชนก็ไปแข่งด้วยกันไงคะ
แบ่ง ใช่
เดี๋ยวนี้พอพี่สองคนเป็นโปรปั๊บ
ไปแมทโปร
น้องเชอรี่ก็เป็นไปแมตช์เยาวชนแมตช์ junior ตอนนั้นช่วง3
ครับผม
ปีที่ผ่านมาเนี่ย
เพราะตอนนี้ก็คือคุณพ่อดูลูกชายสองคน
ดูลูกชายแล้ว
ครับ
คุณแม่ดูลูกสาว
ก็แม่ดูลูกสาว
มีการแบ่งหน้าที่เป็นพิเศษไหมครับว่าคุณพ่อดูแลเรื่องนี้คุณแม่ดูแลเรื่องนี้ ยิ่งตอนที่เขายังไม่ turn pro สองคนเนี่ย สามคนไปที่เดียวกันแข่งรายการเดียวกันเนี่ย
อ๋อ
หน้าที่การเรียนหน้าที่การซ้อมหน้าที่ บทบาทครอบครัว
พร้อมกันเลย
ร่วมกันรวมกันหมด
ใช่เพราะว่าโรงเรียน
เพราะเป็นกีฬาประเภทเดียวกัน
เขาเลิกมาพร้อมกันผมก็สมัยก่อนเขาเรียนเซนฟังซิเซเวียที่เมืองทองเนี่ย
ใช่
ครับ
ข้างหลังเขาจะมีสนามไดฮุนวันเนี่ย
ครับ
สนามไดฮุนวันผมก็จะออกข้างหลังมาได สัก2 วัน แล้วก็อีกสักวันหนึ่ง2 วันผมก็จะพาไปบางกอก
ชิปพัท
ชิปพัท
อืม
พาสาม
นะ แล้วก็ออกพาสามบ้างอะไรพวกนี้
สลับไปเรื่อย
ก็ คือพูดง่ายๆว่าตอนเขาเป็นเด็กเนี่ยมันไม่มีวันหยุดหรอก
โอเคซ้อมทุกวันซ้อมทุกวัน
เพราะเวลาน้อยไงฮะหลังเลิกเรียน
ใช่แล้วใช่แล้วโอเคทีนี้ผมอยากจะ ขอเชิญไปอีกห้องหนึ่งจะไปดูถ้วยห้องนู้นด้วย
อ๋อได้ครับได้ครับ
อ๋อได้ค่ะ
ห้องทีวีใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
ที่บ้านเรียกว่าอะไรครับห้องทีวีป่ะครับเพราะแต่ละบ้านเรียกไม่เหมือนกัน
ห้องดูทีวีออกกำลังกายด้
ทีวีกับออกกำลังกาย
<laughs> โอเคห้องนั้นมีทั้งทีวีมีออกกำลังกายแล้วก็มีถ้วยอีกจำนวนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อห้องนู้นแล้วกันแล้วก็รบกวนอาจจะพาทัวร์บ้านนิดหนึ่งด้วย
วย
ครับครับ
นะครับเดี๋ยวว่าจะบุกถึงห้องน้องๆเลยนะวันนี้
ยินดีครับ อ๋อได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเจ้าตัวอีกทีแล้วกัน
ยินดีค่ะ
ไปเราไปกันครับ ห้อง trophy ที่พูดถึงอยู่ ถ้วยเยอะมาก <laughs> เดี๋ยวนะครับนอกจากถ้วย GOLF มีถ้วยกีฬาอื่นด้วยป่ะครับหรือเน้นคือถ้วย GOLF เลย
GOLF อย่างเดียวค่ะ
GOLF อย่างเดียวเลยนะอันนี้เน้นมาตลอดเรามาหยุดกันตรงนี้เพราะว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นตำแหน่งที่เรียกว่าลองถามพี่หมูดูเมื่อกี้ว่าถ้วยของแต่ละคนที่น่าสนใจเอาเริ่มน้องเล็กก่อนละกัน
ค่ะ ค่ะ
ของน้องเชอรี่
น้องเชอรี่ถ้วยของน้องเชอรี่ไฮไลท์จะเป็นใบนี้ค่ะ
ที่ เป็นไฮไลท์เลยก็น่าจะเป็น ใบนี้เลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือ Junior World
Junior World ค่ะ
เปิด
Junior World นะครับก็เป็นแชมป์ปี 2009ใช่ไหมครับอ้าว
ปี 2009 น้องตี9 under ได้แชมป์มาค่ะ
เราเปิดถ้วยเล่นเลยดีกว่า นี่เลย โอเคซึ่งแน่นอนไม่ได้ได้มาง่ายๆอันนี้คำว่า Junior World ในที่นี้คือแชมป์โลกนะแชมป์โลกในรุ่นอายุ
ค่ะ
13 ถึง
ค่ะ
14 แล้วถ้วยข้างหลังนี้ก็ดูสวยๆ ใหญ่ๆ เหมือนกัน
ก็อันนี้จะเป็นของ น้องชุงค่ะ
ของอนบ
อันดับ 2ที่ รายการ Optimist
Optimist Optimist ใช่ไหมครับ
Florida ค่ะ
นี่ปีนั้นได้พร้อมกันหรือเปล่าครับเนี่ยถึงได้
ได้ ได้พร้อมกัน3คนเลยค่ะ
ใช่ไหม3ใบเลยใช่ไหมครับทีนี้เมื่อกี้ก่อนจะเข้ามาในห้องผมลองถามดูแล้วนิดนึงว่า
ใช่ค่ะ
สถานการณ์ที่คุณพ่อคุณแม่ภูมิใจมากเป็นพิเศษเลยในการแข่งขันเนี่ย มีอยู่ภาพหนึ่งด้วย
ค่ะ
ก็คือภาพที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้คืออะไรครับทำไมคุณแม่ถึงภูมิใจเป็นพิเศษ
อันนี้พอดี3คน น้องชายอยู่ flight A ชาย น้องชุงอยู่ flight B ชายแล้วก็น้องเชอรี่อยู่ flight C หญิง ก็พอดีได้ที่หนึ่งทั้ง3คนได้แชมป์พร้อมกันเลย
รายการเดียวกัน
ใช่ค่ะ
นะครับรายการเดียวกันแล้วเป็นรายการอินเตอร์ด้วยถูกไหมครับ
International ของ
ของสมาพันธ์
สมาพันธ์นัก GOLF เยาวชนไทยจัดขึ้นมาค่ะ
โอเคเพราะฉะนั้นอันนั้นเนี่ยคือมีนัก GOLF มาแข่งจาก 16-17 ประเทศ
ใช่ค่ะ
3 คนคว้าแชมป์ใน flight ตัวเอง
พร้อมกันเลยค่ะ
วันเดียวกันเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อมีนาคุณพ่อคุณแม่จะภูมิใจปลื้มเป็นพิเศษนะครับ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะวันนั้น
<laughs> ผมว่าตื่นเต้นมากกับนักกีฬาอย่างนี้ไม่ดี
นะใช่ค่ะ
แล้วก็มีถ้วยใหญ่อีกถ้วยหนึ่งคือทางนู้นคือถ้วยที่
อ๋อค่ะ
ประวิตรคว้าได้มาได้แล้วในฐานะโปร
ค่ะ
ถูกไหมครับก็น่าจะภูมิใจมากเลยสำหรับคุณพ่อคุณแม่
ขอภูมิใจครับภูมิใจครับ
เป้าหมายต่อไปคืออะไรครับ
เป้าหมายต่อไปก็ผมคิดว่าคงจะได้แชมป
แชมป์วันเอเชียค่ะ
์ One Asia แชมป์แมตช์หนึ่ง แล้วก็ค่อยมาว่าเราจะเดินไปทาง European หรือว่าอะไรพวกนี้
เดี๋ยวว่ากันอีกที
ครับ
ค่ะ
แน่นอนครับสมบูรณ์แบบไม่ได้นะครับในการมาเยี่ยมบ้านตั้งกมลประเสริฐถ้าขาดลูกๆทั้ง3คนด้วยทั้ง3คนอยู่กับเราในวันนี้ด้วยทั้งเชอรี่ทั้งชัยทั้งชงเลยนี่ครอบครัวที่อบอุ่น ส่วนการนั่งคุยกับทั้งสองหนุ่มแล้วก็หนึ่งสาวเนี่ยเดี๋ยวตอนหน้าเรามานำเสนอกันเพิ่มเติมแล้วกันครับว่าแต่ละคนนั้นมีที่มาในการเล่น GOLF มีความภูมิใจอะไรบ้างในมุมมองของเด็กๆกันบ้างนะครับขอบคุณมากที่อุตส่าห์เป็นแขกรับเชิญรายการในวัน
ครับ
ค่ะ
ยินดีค่ะ
นี้นะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับครับเดี๋ยวตอนหน้าเรามาคุยกับเด็กๆกันครับ เป็นไงครับ
ครับ